ทุกคนครับนี่มันประตูอะไรกันครับทุกคนครับแล้วคือคนนี้เนี่ยทำไมเขาแบบว่าเขามีประตูอะไรอย่างนี้ด้วยนะฮะคือเกมมีอัปเดตมาใหม่อีกแล้วเหรอฮะทุกคนครับเดี๋ยวผมไปดูกันว่าอัปเดตคืออะไรนะฮะตอนนี้แขกทุกท่านเราเขียนข้อความนี้จากในเขาวงกตประตูเราเข้ามาประตูล็อบบี้และตอนนี้เราหลงเราพยายามหาทางในนี้แต่ทุกประตูพาไปยังสถานที่แปลกๆและเรายังมีปัญหาในการหาทางออกนะครับทุกคนครับก็คือเขาวงกตนั่นเองนะฮะทุกคนครับโอเคครับเดี๋ยวเราไปดูกันว่าเขาวงกตมันจะยากแค่ไหนนะรู้สึกว่าถ้าเราแบบว่าผ่านประตูเขาวงกตไปได้เนี่ยเราก็จะได้ประตูด้วยนะฮะเราก็จะได้ของอย่างที่แบบเขาใส่กันอย่างเงี้ยเฮ้ยคือแบบโคตรเท่อะไรกันครับเนี่ยน้อนๆเอามาจากไหนอย่างแรกนะฮะทุกคนให้เรามาที่ล็อบบี้โอเอซิสก่อนพอมาเสร็จปั๊บเราก็เดินลงมาข้างล่างเลยนะฮะแล้วก็จะเห็นประตูอยู่3ใบไม่ใช่เราก็จะเห็นประตูนะครับทุกคนครับอย่างแรกเลยไปประตูกลางพอไปประตูกลางเสร็จปั๊บนะฮะเราก็จะโผล่มาที่เวลวิสนะครับมี2ประตูนะครับเข้าประตูบานนี้นะครับ step ต่อไปนะครับพอเข้าประตูนี้เสร็จมาปั๊บมันก็จะมาโผล่ที่ครัวนะครับพอเรามาครัวเสร็จปั๊บเข้าประตูนี้นะครับเอ้ยแต่ผมรู้สึกว่ามีคนแบบชี้ทุกประตูเลยนะคือดีมากๆเลยนะฮะพอเสร็จแล้วนะครับเราก็จะมาโผล่ที่หาดพอเข้ามาหาดเสร็จปั๊บมาประตูบานนี้ ประตูบานนี้นะครับพอเข้าประตูบานนี้เสร็จปั๊บก็จะมาที่ห้องลับเป็นห้องของเล่นนั่นเองนะครับห้องลับห้องของเล่นเนี่ยทุกคนสังเกตว่ามันจะมีแบบว่ามีสัญลักษณ์เป็นวงกลมเป็นสี่เหลี่ยมสามเหลี่ยมอะไรอย่างนี้นะครับให้เรามาที่สี่เหลี่ยมนะครับห้องนี้เนี่ยต้องมีคนกดอย่างน้อย2คนนะครับเราจะมาตรงนี้นะครับประตูบานนี้นะครับแล้วก็ต้องมีอีกคนนึงมากดตรงนี้นะฮะเดี๋ยวเราจะรอนะครับทุกคนครับเดี๋ยวเราผมจะบอกให้เพื่อนไปกดให้หน่อยคือมันไม่ต้องรอนะฮะทุกคนครับคือสามารถไปกดได้เลยเพื่อนนั่งละเห็นไหมครับทุกคนครับคือมันไม่ต้องรอนะคือมันต้องไปกับเพื่อนสักคนหนึ่งนะทุกคนครับต่อไปนะครับหลังจากนั้นนะครับเราก็มาประตูบานตรงนี้นี่ครับตรงนี้เลยประตูตรงนี้นะครับอันนี้เป็นห้องลับห้องสมุดนั่นเองโอเคไปตรงนี้เลยนะครับเสร็จแล้วก็จะโผล่มาประตูบานนี้พอประตูบานนี้เสร็จปั๊บเราก็มาตรงนี้ แล้วก็เข้ามาตรงนี้เลยครับข้างๆกันเลยนะครับพอเข้ามาเสร็จปั๊บแล้วก็เข้าประตูบานตรงนี้นะครับอย่างที่เพื่อนชี้ปุ๊บมันก็จะขึ้นมาข้างบนนี้สังเกตดูครับเข้ามาครับ ปุ๊บเข้ามาเสร็จปั๊บเราก็จะวาร์ปไปที่หาดเลยนะครับทุกคนครับหลังจากนั้นเราก็จะเจอพรรคพวกนะฮะที่เป็นประตูเหมือนเรานะโอเคหลังจากนั้นนะครับเราก็เดินไปที่กล่องของขวัญตรงนี้เลยนะครับคือตอนนี้ผมก็ได้ประตูมาแล้วผมอยากรู้จังว่าประตูมันกี่ดาวนะครับทุกคนผมไปดูแป๊บผมก็ได้แบบว่าสอบถามคนใน hotel แล้วนะฮะเขาบอกประตู3ดาวนะฮะแล้วผมมาดูกันว่ามันคือชุดอะไรนะฮะปึ๊บปึ๊บ3ดาวใช่ไหมมันคืออะไรมันคือชุดอะไรกันนะ มันคืออะไรกันนะมันคือประตูโรงแรมชวนชงน ชวนชงนด้วยชงนยังไงวะโอเคนะครับก็ถือว่าเท่มากๆนะครับวันนี้เนี่ยมีคอนเสิร์ตด้วยนะครับเวลา 16 นาฬิกาก็คืออีก3นาทีคอนเสิร์ตมาผมก็จะใส่ชุดนี่แหละครับไปคอนเสิร์ตคอนเสิร์ตอยู่ที่ไหนนะฮะนี่เลยครับทุกคนครับที่จัดคอนเสิร์ตอีก2นาทีเดี๋ยวเราใส่ชุดนี้ไปป่วนคอนเสิร์ตกันฮะรออีก2นาทีไปฮะโอ้โหภายในงานก็แบบว่าสุดยอดเลยนะครับทุกคนครับก็สามารถมากันได้นะครับหลังจากที่ผมลงคลิปไม่รู้ว่าคอนเสิร์ตจะอยู่หรือเปล่านะครับคอนเสิร์ตก็จะมีเวลาไหนบ้างนะ มี 16 นาฬิกา 20 นาฬิกา แล้วก็ ที่ 3 ของวันถัดไปแล้วก็ 6 โมงนะครับ มีเวลา 4 เวลานะครับ ของผมเนี่ยมาเวลา 16 นาฬิกานะครับทุกคนครับ คือคอนเสิร์ตก็จะแบบว่าประตูเต็มไปหมดนะครับ เพราะว่าประตูมันมาวันนี้พอดีนะฮะ มาวันกับคอนเสิร์ตพอดีเลยนะครับ มีเรือยอชต์ด้วยนะฮะทุกคนครับ โอ้ มันยอดมากนะฮะ ผมไม่แน่ใจนะว่าคอนเสิร์ตนี้มันได้เหรียญเข็มกลัดหรือเปล่านะครับ แต่ผมก็จะอยู่จนจบงานโลดเต้นอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับ ดูว่าจะได้เข็มกลัดหรือเปล่านะครับ อาจจะไม่ได้เลยนะครับ อาจจะแบบว่าต้องรอหน่อยนะครับ หลังจบงานก็อาจจะรอหน่อยนะครับ อาจจะมีเข็มกลัดโผล่มาให้เราเห็นนะครับ บางทีก็ไม่ได้นะทุกคนครับ โอเคครับทุกคนครับ เขาวงกตก็มีประมาณนี้นะครับ วิธีการได้ประตูมานะครับ ประตูก็จะเป็นประตู 3 ดาวนะครับ เป็นส่วนของเสื้อผ้านะครับทุกคนครับ ส่วนคอนเสิร์ตที่ผมมาวันนี้ก็สนุกมากๆเลยครับทุกคนครับ ก็อย่าลืมมากันด้วยนะครับเอาเป็นว่าคลิปนี้ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจผมนะสำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะสำหรับวันนี้สวัสดีครับเดี๋ยวผมขออนุญาตไปเต้นต่อแป๊บ